สวัสดีครับน้าแม็คพาแวะนะครับ เคสลูกค้านะครับ ซื้อของขวัญวันเกิดให้กับแฟนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีของที่ลูกค้าต้องการไหมไปะอยู่ที่สุนีนะครับ ตอนแรกจะไปเซ็นทรัลแต่จะแวะมาที่นี่ก่อนนะครับ ลูกค้าต้องการเสื้อยืดยี่ห้อหนึ่งนะครับผม ไหนนะอยู่ไหนนะ เจอแล้วนะครับที่ลูกค้าต้องการคือเป็นไซส์ M สีแดงนะครับ รู้สึกว่าจะมีตัวเดียว ที่มีลายอื่นไหม สีแดง
โชว์นี้
อ๋อ มีเท่านี้เลย
แค่นี้จ้ะ
มีรุ่นเดียวตัวเดียวด้วยนะครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่
595
595 บาท อ่ะ น่าจะต้องเอาตัวนี้แหละ เพราะมีตัวเดียว เดี๋ยวจ่ายเงินนะครับ แล้วเดี๋ยวไปกันต่ออีกที่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าต้องการให้ห่อเสื้อด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะไปซื้ออยู่รวมสินไทย แต่ทีนี้คือมันก็ต้องเสียค่ากรรไกรค่าเทป ค่ากล่อง ค่ากระดาษ ก็เลยแวะมาดูที่โมชิโมชิก่อนนะครับ นี่พอดีเลยนะครับ เป็นแบบสำเร็จรูปแบบน่ารักมากเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้เลยแล้วกันเนาะราคาพอๆกันกับที่เราจะห่อนะครับไปลืมนะฮะก็ลูกค้าให้เขียนการ์ดด้วยนะไปเพิ่มรายการอีกหนึ่งรายการได้มาแล้วครับ กล่องหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อยี่ห้อลีนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงก่อน เราก็จะต้องแกะก่อนเนาะทีนี้เราก็จะต้องมาพับใหม่สักเล็กน้อยนะฮะ พับเล็กนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ อาจจะพับไม่สวยนะ ผมไม่ได้มืออาชีพนะครับ แล้วก็ปิดนี่และทีนี้การ์ดเนี่ยต้องเขียนให้ลูกค้านะครับ ผมมีปากกาติดตัวไว้ตลอดนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะแนบไว้ตรงนี้แน่นมากเลยนะ ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเค้กคุณตุ๊กกันไปถึงแล้วครับ เค้กวุ้นคุณตุ๊กเจ้าเก่านะครับ ลูกค้า request มาว่าจะต้องการเค้กร้านนี้นะลูกค้าต้องการเค้กวุ้นนะครับแต่นี่ก็จะมีเค้กปอนด์แบบแป้งก็มีนะครับ แบบนมสดอะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวราคาพอเหมาะก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะสวยดีเดี๋ยวเอา 240 ครับ เค้กใหญ่มากนะครับ เป็นเค้กวุ้น Happy Birthday อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าปลายทางที่โรงพยาบาลค่ายกันไป สวัสดีครับถึงปลายทางแล้วครับ ให้คุณหนุ่ยนะครับผมก็จะมี ของขวัญหนึ่งกล่องนะครับผมแล้วก็จะมีเค้กวุ้นคุณตุ๊กนะครับ เจ้าอร่อยนะครับ ผมขออวยพรก่อนนะครับพี่ขอให้ คุณพี่หนุ่ยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะครับ แล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับพี่ ขอบคุณครับพี่
คุณครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการน้าแม็คนะครับผมใครสนใจอยากใช้บริการน้าแม็คนะครับ รับบริการทุกอย่างนะครับ ที่ไปได้ด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ ก็ทักมาใน inbox ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ